อาจารย์ชอบมากนะคะ บรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฝนเนี่ยมันจะตกตามตั้งแต่ภาคเหนือลงมา ก่อนนะคะ คือช่วงต้นปีเนี่ยมันจะตกที่ภาคอีสานกับภาคเหนือก่อน แล้วก็พอกลางกลางปีมันจะเริ่มตกที่ภาคกลางภาคตะวันตก ภาคตะวันออก และช่วงปลายปีมันจะตกที่ภาคใต้นะคะ เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยมันเคลื่อนที่จากราศีบนๆขึ้นมาก่อนนะคะ คือช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย มันจะอยู่ที่ราศี เมษกับราศีพฤษภนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์อ่ะ แต่ตอนที่มันอยู่ราศีเมษมันจะมีฝนตกแบบไม่หนักมาก เพราะว่าราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟนะคะ แล้วพอมันมาอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยมันก็ตกมากขึ้น แต่ก็ยังไม่มากนักเพราะเป็นราศีธาตุดินแล้วมันจะตกที่ภาคอีสานนะคะ พอมันมาอยู่ที่ราศีมิถุนมันก็ตกมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่มากนักเพราะเป็นราศีธาตุลม นะคะ แต่ว่าพอมันมาอยู่ที่ราศีกรกฎนะคะ ซึ่งเป็นภาคเหนือมันจะตกเยอะ แล้วมันจะทำให้ภาคเหนือน้ำท่วมหนักอย่างเงี้ยหลายปีแล้วนะคะ เท่าที่เห็นมาแล้วเวลาอาจารย์ทำนายว่า ดาวพุธกับดาวศุกร์มันไปอยู่ที่ภาคเหนือแล้วฝนตกที่ภาคเหนือเนี่ย มันก็จะมีฝนตกที่ภาคเหนือจริง ๆนะคะ ทีเนี้ยช่วงเนี้ยดาวพุธกับดาวศุกร์มันลงมาข้างล่างแล้วมันไม่อยู่ที่ภาคเหนือราศีกรกฎแล้วนะคะ ตอนนี้ดาวศุกร์เนี่ยมันมาอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ซึ่งหมายถึง ภาคตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ แล้วก็ดาวพุธก็มาอยู่ที่ราศีกันซึ่งหมายถึงภาคตะวันตกเฉียงเหนือ มันก็จะลงมาข้างล่างแถวภาคตะวันตกภาคกลางนะคะ แต่มันจะไม่หนักมากเท่าตอนอยู่ภาคเหนือ เพราะว่าราศีสิงห์เป็นราศีธาตุไฟนะคะ ส่วนราศีกันเป็นราศีธาตุดิน มันก็ไม่หนักมากค่ะ อาจารย์ก็ทำนายไว้ว่าวันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด ฝนจะตกหนักนะคะ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเบาแล้ว มันจะไม่ค่อยหนัก ไม่ค่อยสาหัสเท่าที่ภาคเหนือโดนนี่ภาคเหนือนี่เป็นอะไรที่โดนเยอะที่สุดเลยนะคะ เพราะเป็นเรือนธาตุน้ำแม่ธาตุน้ำพอพุธกับศุกร์มันไปอยู่ที่ภาคเหนือนะมันจะหนักมากเลย แล้วภาคเหนือนะคะ ก็ยังโดนเกี่ยวกับ แผ่นดินไหวเยอะมากเลย เพราะว่าภาคเหนือเนี่ยเป็น ภพพันธุของดวงเมืองประเทศไทยนะคะ มีดาวประจำตัวคือดาวจันทร์ซึ่งหมายถึงดาวธาตุดินภพพันธุ เวลามันไปเจอดาวบาปพระเคราะห์นะคะ มันก็จะมีแผ่นดินไหวที่ภาคเหนือตลอดเลยค่ะ ภาคเหนือเป็นภาคที่อยู่แล้วจะมีภัยพิบัติเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรจะไปอยู่เลย ถ้าเกิดใครมีที่ทางที่อื่นนะคะ ก็ควรจะไปอยู่ที่อื่น ภาคกลางกับภาคใต้ ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคอีสานอะไรก็ก็ยังปลอดภัยกว่านะคะ